เอามาอีกเรื่องหนึ่งครับเมื่อวานนี้ครับทนายอนันต์ชัยชัยเดชนะครับก็พาอาม่าหวยฮะนางหวยศรีวิรัตน์อายุเจ็ดสิบหกปีครับไปร้องต่อศาลแพ่งพระโขนงครับนะฮะกรณีที่ลูกสาวในไส้ของตัวเองฮะชื่อว่านางมาวดีศรีวิรัตน์อายุห้าสิบสามปีครับ
อืม
ไปรวมหัวกับพนักงานแบงก์ธนาคารกสิกรไทย
อืม
อืม
นะฮะ ตามคำฟ้องก็ฟ้องอย่างนี้นะประมาณนี้นะฮะก็แล้วก็ไปเล่นแร่แปรธาตุกันในการโอนเงินไปเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขในการเบิกเงิน
ครับ
ครับ
อืม
ของอาม่าเนี่ยนะ
ครับ
จากที่จะต้องเซ็นชื่อ
อ่า
อืม
ให้ไปปั๊มมือ
ครับ
ครับ
นะครับแล้วก็เบิกเงินไปจนเกลี้ยงนะฮะหลายบัญชีนะครับสองร้อยห้าสิบล้านบาทเขาฟ้องอาญาต่อศาลอาญาพระโขนงแล้วนะครับวันที่สิบสองตุลาคมนะผมจำไม่ผิดนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้ก็ไปฟ้องศาลแพ่ง
อืม อืม
นะฮะมูลค่าความเสียหายเนี่ยเขาสองร้อยห้าสิบแต่เขาฟ้อง เรื่องเกี่ยวกับเรียกเรียกร้องค่าเสียหายไปด้วยก็รวมแล้วสามร้อยห้าสิบล้านบาท นะครับนี่ฮะก็เมื่อวานนี้ครับคุณ อนันต์ชัยนะก็ให้สัมภาษณ์หลายเรื่องนะครับนี่ฮะหลายเรื่องเลยนะก็เล่าถึงที่มาที่ไปของการถูก ที่คุณอาม่าเนี่ยนะถูก ลูกสาวเนี่ย
อืม
ไป แอบโอนเงิน
ครับ
นี่ครับนี่ฮะ ส่วนพนักงานแบงค์ที่มีชื่อเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็ตกเป็นจำเลยในเบื้องต้นเนี่ยนะฮะจำเลย คดีอาญาข้อหาร่วมกันลักทรัพย์ปลอมเอกสารและใช้เอกสารปลอมเนี่ยก็มีนายเทพภูแก้ว นางวิไลรุ่งเรืองนางทิพพาพรแดงสวัสดิ์และก็นางสาวทัศนีจำเนียนศิลป์ครับนี่ฮะ นี่ฮะ ทนายอนันต์ชัยเนี่ยก็ให้ข้อมูลนะบอกว่าโอ้โหตอน ตอนที่อาม่าป่วย
ครับ
อาม่าป่วยก็เป็นโรคเกี่ยวกับโรคทางสมองโรคเกี่ยวกับ อัลไซเมอร์นะฮะตอนนั้นเนี่ย
อืม
ยังพอที่จะเดินได้อยู่
อืม
นะครับแต่ว่าไปอยู่กับลูกสาวเนี่ยคนที่ถูกร้องเนี่ยนะฮะก็คือนางมาวดีเนี่ยเหมือนกับว่าลูกสาวเนี่ยดูแลไม่ดี
ครับ
เลยโทรศัพท์มาหาลูกชายคนหนึ่งอยากจะกลับมาแต่ว่าก็เหมือนถูกกีดกันนะฮะแล้วก็
อืม
แน่นอนนะอ่าพล็อตเรื่องก็คล้ายๆเอาเข้าจริงเหมือนคล้ายๆหนังไทยอ่ะ
อืม
ละคร
เออเหมือนละครอ่ะ นะ
อืม
เออพอแม่ป่วยก็ลูกก็อยากได้เงิน
อืม
อืมเนี่ยสุดท้ายแม่ตอนนี้นี่อาม่านี่เดินไม่ได้แล้วนะมือไม้ก็ยกไม่ค่อยจะได้แล้วคุณอนันตชัยเนี่ยต้องพยายามถามด้วยด้วยเสียงดัง
อ่าฮะ ครับ
นะฮะอาม่า อยากได้อะไร
อื
อาม่าก็งกเงินเงินอยากได้อะไรชี้ชี้อาม่าก็ค่อยๆยกมือขึ้นมาชี้ประมาณอยากได้เงินคืนต้องเขียนนะว่าอยากได้เงินคืนอยากได้เงินคืนจากใคร
ม
ก็ชี้
อืม
รูปลูก
อืม
นี่ คืออาม่าก็คงจะทำอะไรไม่ได้แล้วล่ะนะครับเนี่ยส่วนส่วนผู้หญิงที่ที่อยู่อยู่ข้างบนเนี่ยที่เห็นเนี่ยถือป้ายเนี่ยก็คือหลานสาวของอาม่า นะฮะอาม่ามีลูกสองคน
อืม ครับ
นะฮะลูก คุณผู้หญิงเนี่ยเป็นเป็นเป็นเหมือนเป็นน้าของของผู้หญิงคนนี้ นะครับ
อืม
นี่ฮะ นะครับ
จริงๆประเด็นนี้ก็ต้องไปดูด้วยนะว่าว่าลูกเขาขอศาลให้อาม่าเนี่ยเป็นบุคคลไร้ความสามารถหรือเปล่า
อืม
ต้องต้องต้องดูประเด็นนี้ด้วยถ้าเกิดว่าขอให้เป็นบุคคลไร้ความสามารถเนี่ยลูกลูกเขาทำนิติกรรมแทนได้เลยนะ
น่าจะยังเพราะว่าผมเชื่อว่าทนายอนันต์ชัยต้องตรวจสอบแล้ว
อืม อืม
นะต้องตรวจสอบแล้วก่อนจะรับทำคดีไม่ใช่ไปรับทำคดีที่แบบนะ
ครับ
แต่ว่าก็ก็คงต้องตรวจสอบอย่างที่คุณคุณเก่งบอกนั่นแหละให้ให้ชัดเจนนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นครับทางธนาคารกสิกรไทยก็ออกใบแถลงมาเป็นคำชี้แจงออกมาเนี่ยนะครับ
อืม
ออกมางี้นะครับบอกว่าจากกรณีนางฮวยศรีวิรัตน์นะฮะได้ฟ้องคดีอาญาลูกสาวและพนักงานของธนาคารกสิกรไทยความผิดฐานลักทรัพย์ทำเอกสารปลอมและใช้เอกสารปลอมเกี่ยวกับการเบิกถอนเงินจากบัญชีเงินฝากของลูกค้าและฟ้องคดีแพ่งกับธนาคารนั้น ธนาคารขอชี้แจงว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และพนักงานดำเนินการไปตามความประสงค์ลูกค้าผ่านทางญาติสนิท นี่ฮะโดยไม่มีเจตนาทุจริตทั้งนี้ในชั้นนี้ได้มีการฟ้องร้องเป็นคดีเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วซึ่งจะต้องมีการพิสูจน์ข้อเท็จจริงทั้งรายการที่เกิดในฝั่งธนาคารข้อมูลความสัมพันธ์ในครอบครัวและข้อมูลแวดล้อมอื่นๆโดยธนาคารพร้อมให้ข้อเท็จจริงและนำเสนอพยานหลักฐานต่อศาลและยินดีปฏิบัติตามคำวินิจฉัยของศาลยุติธรรม นี่ฮะต้องไปนำสืบกันให้ได้ว่า เป็นการรวมหัวกัน
อืมอืม
หรือว่าเป็นความต้องการเป็นความประสงค์ของอาม่าหวยจริงๆนี่อาม่าหวยก็พูดไม่ได้ซะแล้วสิตอนนี้
อ่า
นะเออต้องพิสูจน์กันยาวละเรื่องนี้นะครับ
อืมครับ
ครับ